จะเข้าพรรษาแล้วค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูที่อำเภอโชคชัยกันเลยนะคะ โดยช่วงนี้เนี่ยที่โชคชัยมีชาวบ้านกว่าสี่หมู่บ้าน เขามาร่วมกันลงแขกทำขนมไทย เพื่อหาเงินมาช่วยวัดในการสร้างเทียนเข้าพรรษานี้ค่ะ ที่ชาวบ้านชุมชนบ้านบิงตำบลโชคชัย อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่เขามีการมารวมตัวกันจากสี่หมู่บ้าน รวมกันกว่าสิบคนค่ะ ช่วยกันลงแขกทำขนมไทยโบราณ เพื่อนำไปขายหารายได้มาให้กับวัดบิง เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการนำไปแกะสลักขบวนเทียนพรรษา เข้าร่วมงานเข้าพรรษา เทศกาลแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทางเทศบาลตำบลโชคชัยจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ รวมถึงก็จะนำขบวนเทียนมาร่วมสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดนครราชสีมาจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ด้วย ซึ่งทางด้านคุณยายรำพันธ์แก้วพรหมค่ะ หรือว่าคุณยายใหญ่ เป็นหนึ่งในชาวบ้านที่มาช่วยกันทำขนมไทยหารายได้เข้าวัดบิง คุณยายก็เล่าให้ฟังนะคะว่าทุกๆปีทางวัดบิงจะแกะสลักขบวนเทียนพรรษาเพื่อร่วมในงานแห่เทียนเข้าพรรษา ซึ่งชาวบ้านในชุมชนบ้านบิง คนเฒ่าคนแก่ก็จะมาช่วยกันทำขนมไทยโบราณ ซึ่งมีทั้งขนมตาล ขนมใส่ไส้ ขนมนางเล็ด ขนมที่ทำมาทั้งหมดก็จะนำไปขายหาเงินเข้าวัด ช่วยสนับสนุนในการสร้างขบวนเทียนซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ชาวบ้านจะได้มีส่วนร่วมกับทางวัด โดยทางวัดก็จะนำเงินมาเป็นต้นทุนในส่วนหนึ่งของการสร้างขบวนเทียน ขณะที่ชาวบ้านเองก็จะพาการออกไปตระเวนหาวัตถุดิบต่างๆ ตามชุมชนเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกตาล ใบตองที่มีอยู่ในชุมชนมาใช้ในการทำขนม ซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าทำเป็นประจำแบบนี้มากว่า สิบ ปีแล้ว เป็นการช่วยทำบุญกันอีกทางหนึ่งกับทางวัดและชาวบ้านก็ยืนยันว่าจะร่วมกันทำแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะหมดแรง เพื่อที่จะขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบต่อไปนะคะ ขณะเดียวกันค่ะทางด้านช่างแกะสลักเทียนพรรษาของวัดบิงเอง ก็มีการร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันแกะสลักเทียนพรรษาเพื่อเตรียมเข้าร่วมงานแห่เทียนล่าสุดก็ได้มีการแกะสลักขบวนเทียนคืบหน้าไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ